เมื่อช่วงกลางดึกของคืน ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะครับบริเวณหน้าบ้านของนายกเทศมนตรีเมืองใหม่บางบัวทองหลังนี้แหละครับมีกลุ่มวัยรุ่นกว่า สามสิบ คนได้นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันมานะครับก่อนที่จะมาถึงบริเวณหน้าบ้านและได้ทำการเขวี้ยงระเบิดทำมือนะครับบริเวณหน้าบ้าน เจ็ดถึงแปด ลูกซึ่งณขณะนี้นะครับก็ยังคงมีซากของระเบิดทำมือที่ทำจากเครื่องดื่มชูกำลังตกหล่นอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับเบื้องต้นทางนายกเทศมนตรีนั้นก็ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.บางบัวทองและรู้แล้วนะครับว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นใครครับ วิเชียรเจริญนนทสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองใหม่บางบัวทองเล่าว่าวันเกิดเหตุเป็นช่วงเที่ยงคืนครึ่งตนพักอยู่ชั้นสองของบ้านภายในหมู่บ้านแลมวิลล่าจากนั้นได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดก่อนจะพบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจำนวนหลายคันและขว้างปาวัตถุคล้ายระเบิด ตนและครอบครัวตกใจมากจึงแจ้งตำรวจและตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่ามีรถมอเตอร์ไซค์สิบสี่คันบางคันซ้อนสองคนบางคันซ้อนสามคนรวมกว่าสามสิบคนขับรถเข้ามาจอดหน้าบ้านจากนั้นมีเสียงระเบิดดังขึ้นพร้อมกับเปลวไฟหลายครั้งนายกยอมรับว่าเดือนที่แล้วเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อนครั้งนั้นพบระเบิดปิงปองสองลูกภายในซอยหมู่บ้านส่วนตัวเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะความคึกคะนองของวัยรุ่นไม่อยากให้พุ่งประเด็นความขัดแย้งทางการเมืองเพราะตนไม่มีศัตรูไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
เท่าที่เห็นก็จากจากแนวนั้นมาถึงตรงนี้นะครับก็ซึ่งจริงๆในในบ้านนี้คือ ถามว่าตกใจไหมเสียงดังมากนะครับเสียงดังมากประมาณ เจ็ดแปด ลูกที่ดังนะครับแล้วก็มีสองลูกที่ทางตำรวจเองเอาไปมีเด็กบางคนอยู่ในพื้นที่นะครับอยู่ในพื้นที่ซึ่งอยู่ในโซนแถว เอ่อเราบอกเหนือจากตรงนี้ไปนะครับเพราะว่าเราแกะกล้องกล้องวงจรปิดเนี่ยไปเห็นนะครับเห็นเด็กวัยรุ่นที่เข้าไปแล้วไม่ออกมานะครับสิบสี่คัน
เห็นมีประเด็นในเรื่องของผลประโยชน์ขัดผลประโยชน์อะไรต่างๆด้วยตรงนี้คือยังไงครับท่าน
ผลประโยชน์ไม่น่ามีนะนะเพราะว่าจริงๆการเมืองท้องถิ่นที่นี่จะนิ่ง นะครับนะโดยการ การทะเลาะเบาะแว้งคงไม่เห็นนะครับแต่ในเรื่องส่วนการขัดแย้งในชุมชนหรือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยอาจจะมีนะครับเพราะว่าที่นี่เด็กวัยรุ่นค่อนข้างจะเยอะนะครับก็อยากมุ่งเน้นไปเรื่องของ กลุ่มวัยรุ่นมากกว่าที่เข้ามาก่อกวนแต่แต่จะก่อกวนในในประเภทไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวคงจะให้สถานีตำรวจ
จากการตรวจสอบลักษณะของระเบิดที่พบในที่เกิดเหตุเป็นระเบิดขวดชนิดทำเองที่ทำจากขวดเครื่องดื่มชูกำลังถูกพันด้วยเทปกาวสีดำยังไม่ระเบิดหนึ่งลูกและหน้าบ้านพบรอยระเบิดสองจุด ขณะนี้พิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่างนำไปตรวจสอบ ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้นอนไม่หลับกลัวจะถูกลูกหลง เรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเพราะสร้างความเดือดร้อนรำคาญและอยากให้ตำรวจสายตรวจมาดูแลความเรียบร้อยเพราะหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเปิดไม่มีรปภ
ผมนอนหลับก็สะดุ้งตื่นแล้วได้ยินประมาณหกเจ็ดครั้งแล้วก็ก็ไม่กล้ามาดูหรอกก็นอนแค่นั้นก็ไม่ไม่รู้เลย <laughs> ไม่ไม่ได้ลงมาดูก็ไม่รู้เรื่องเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นแหละ
แต่ไม่ได้แอบดูใช่ไหม
ไม่กล้าสิกลัว
เสียงดังเยอะไหมครับลุง
<laughs> ก็ก็ไม่ได้ยินเยอะเพราะว่าอยู่นอนห้องแอร์มันก็อาจเสียงมาได้ไม่เท่าไหร่ ผมนึกว่าเสียงมาจากปั๊มน้ำมันจากถนนนู่น
มันเป็นหมู่บ้านเปิดเนาะมันไม่ใช่มียามมีอะไรเข้ามา ก็อยากให้เข้ามาดูบ่อยๆก็อย่างไรนะก็ความปลอดภัยกับคนในหมู่บ้านกับเด็กด้วยเพราะเด็กก็เยอะนี่นะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีผู้กำกับสภ.บางบัวทองระบุว่าขณะนี้จับกุมตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วสองคนสอบสวนทราบว่าเป็นเยาวชนอายุไม่ถึงสิบแปดปีในวันเกิดเหตุขับรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีตำรวจก่อนจะเลี้ยวเข้ามาในหมู่บ้านจากนั้นได้ปาระเบิดทิ้งจากการตรวจสอบพบว่าระเบิดทั้งหมดผลิตเองเป็นประเภทระเบิดปิงปองและเป็นประทัดยักษ์
เบื้องต้นเป็นเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับใน ขณะนี้เราได้มาสองคนก็ยังเป็นเยาวชน กำลังกำลังขยายผล ส่วนเยาวชนที่เราได้มามันก็ก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่คนไม่ใช่คนป่า ได้สอบถามเชิงลึก ก็เป็นแค่วัยรุ่นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตรงนี้เป็นบ้านท่านท่านนายก ขี่ขี่รถไปเรื่อยแล้วก็ วันนั้น สายตรวจไล่กวด พอไล่กวดก็ก็คงจะหลบเข้ามาในหมู่บ้าน ผมไม่รู้ว่าขว้างทิ้งหรือว่าหรือว่ามาลอง
ลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะโดนข้อหาหรือโดนคดีอะไรไหมฮะ
โดนเหมือนผู้ใหญ่ทุกอย่าง เ, เพียงแต่ว่าเขาเป็นเยาวชน ศาลจะเมตตายังไงเรื่องของศาลแต่
คดีอะไรครับท่าน
คดีก็มีวัตถุระเบิด
อย่างไรก็ตามตำรวจยังคงเร่งสอบสวนและขยายผลหาผู้ร่วมกระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะเป็นอันตรายต่อสังคมซึ่งคาดว่าจะได้ตัววัยรุ่นผู้ก่อเหตุทั้งหมดเร็ววันนี้ ปริวัติ บุพสิริ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน